ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็อยู่กับเกษตรชาวสวนครับมาเบิ่งรถปลูกมันครับมื้อนี้ก็บ่แม่นรถปลูกมันแบบสมัยใหม่หรอกครับเป็นกระบะนั่งปลูกครับท่านผู้ชมเป็นกระบะนั่งปลูกครับก็สบายขึ้นมาแหน่นิดนึงครับตะกี้ก็มีรถไถใหญ่ก็ยกล้องแล้วแต่ว่าใช้คนย้ายแล้วก็ย่างนำก้นปลูกครับ แต่ว่านี่ก็เป็นเป็นรถนั่งปลูกเนาะครับเป็นเป็นทันสมัยขึ้นมาครับจักหน่อยครับ ถ้าเป็นรถปลูกมันอีกแบบนึงจะเป็นแบบว่าบ่ทันได้ตัด บ่ทันได้ตัดท่อนพันธุ์มาเนาะครับเนาะก็เป็นลำยาวๆเลยเราก็มาเสียบลงครับมันสิตัดปลูกเอาเองครับอันนี้บ่ได้ใช้แรงงานหลายครับใช้แค่ผู้ขับกับผู้ ปลูกครับอันนั้นจะประมาณสองคนครับอันนี้ก็ประมาณสามถึงสี่คนครับก็คือว่า มีคนย่างนำท้าย คนหนึ่งครับ แล้วก็รถก็บ่จำเป็นต้อง control ก็ได้ครับก็แล้วแต่ครับแล้วแต่บางหม้องครับผม นี่แหละครับก็ อี พี ที่แล้วก็เป็นการเตรียมท่อนพันธุ์เนาะ อี พี ที่แล้วเป็นการเตรียมท่อนพันธุ์ นี่แหละครับ อันนี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ห้าครับ อี พี ที่แล้วนี่ผมได้อัปเดตการแบบ เออเอาท่อนพันธุ์แช่น้ำยาครับน่าจะเป็น อี พี สี่ครับผม ก็เตรียมไว้ประมาณสี่มื้อครับตอนแช่น้ำยาแล้วก็บ่มไว้ครับบาดนี้มื้อนี้ก็มาลงมือปลูกครับแต่ว่ามื้อนี้ก็แดดร้อนนิดนึงครับผม ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามีมีมีรถนั่งปลูกครับ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบกับผู้ผมบ่ทันได้เอาลงนะครับ นี่ครับก็ถ้าปลูกบ่ทันก็ย้ายไว้จั่งซี้ครับแล้วก็ ปลูกบ่ทันก็ย้ายไว้จั่งซี้ก็ผู้นำก้นก็สินำเสียบครับผมนี่แหละครับ นี่ครับ นี่นี่ครับ ผู้นั่งอยู่เทิงกระบะก็สิถิ่มไว้ก็ ผู้ผู้ที่ย่างตรวจเช็คก็สิเสียบไว้จั่งซี้ครับ นี่ครับ การเสียบนี่คือว่าเอา นี่ครับมันจะมียอดครับ นี่มันจะมียอดครับ เราก็เอายอดขึ้นเทิงครับเสียบลงไปครับผม โอ้เสียงอาจจะไม่มีจักหน่อยนะครับเพราะว่าแดดร้อนนี่ลีครับ นี่ครับ ปักไปจั่งซี้ครับ นี่ นี่ครับประมาณนี้ครับ ระยะห่างก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัด จังหวัดใดเนาะครับพื้นที่เขตใดเนาะครับเนาะดินแบบใดครับ นี่ ก็ขอบคุณหลายๆครับเกษตรชาวสวนมื้อนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามให้กำลังใจกับช่องเกษตรชาวสวนครับก็ติดตามเรื่อยๆครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับเกษตรชาวสวนมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็มาอัปเดตการปลูกมันให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็จังได๋ขอเบิ่งแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง YouTube ช่องเกษตรชาวสวนด้วยครับผมไอ้พันธุ์มันที่ปลูกมื้อนี้ก็เป็นห้วยบงครับเป็นห้วยบงแต่ก็บ่รู้ว่าห้วยบงแบบ เบอร์ใดเนาะครับเนาะ จังใดผู้ใด ขอเบิ่งแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้เกษตรชาวสวนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ